ครับนี่ปลาจอกปลาโจกครับ
<chuckles>
ได้จัดเธอตามคำขอ เส้นเข้าหาเดียว ความหอมมันจัง ต้องแต่ได้ใหญ่ห้ามได้น้ำค้างเลยมันพอได้จำโอ้โหเบิ่งมอฟดทาแล้วได้พี่น้อง
มื้อนี้สามหม้อเรียงกันเลยเดะครับ ครับ ข้าวต้มเขาเจ้าต้มใส่น้ำจั่งซี้เลยบ่ครับ
แม่นลูกฟัง พักฟังมาคือก่อนนะแถวนี้นะ
หอมห่วยๆเลยเดะครับพี่น้องครับผม
ประกาศเธอต่างหากนี่นะ
นี่ ผัก ผักกาดกวางตุ้งครับ
เงียบ
โอ้ย ยังเว้าบ่ทันได้ครับผม เพราะว่ายังบ่ทันได้เห็นตัวปลาครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง เลดโคปลาตัวนี้ไว้ทันหนึ่งครับนี่ปลาจอกปลาโจกครับ
ใส่ตัวนี้ เอาสิบ่ได้เฮ็ดเป็นสองชิ้น
ปลาโจกตัวบักงามเลยฮะ ห่วย กาเอาโทรศินก็ได้ ได้จัดเธอตามคำขอเดี๋ยวเราเอ็ดโคไว้เด้อครับพี่น้องนี่
เห็นไหมมันมันน้อยไหมอันนี้มันน้อย
อย่างงามเลย เดี๋ยวเราเอ็ดโคเบิ่งสะก้อนนะพอดีกับอันนั้นพอดี ซอเก็ตก่อน คือเหนียวแต่เก็ตมันไง <laughs> ไงก็เหรียญห้าเหรียญสิบตัวนี้ แต่ว่าออกสองสามเกตเป็นเออเตือน หนังมันหนาอยู่ นะอันเกตมันนี่บ่รู้ เออ เอฟ ซี เพิ่น ว่าอยู่เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเอาฟังอยู่ว่า
เก็บกินได้ว่าติครับพ่อ
ทอด แมน ไปทอดกรอบมากานั้น
อืม ขอเบิ่งจักอันครับ
บายเบิ่งดู มันก็เป็นนิ่มๆเด้มีมันเป็นแข็งกับดับ
อืม แม่นอีหลีครับ นิ่มๆครับ
เกตมันใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืมทอดแล้วก็โรยรสดีกินกับตำบักหุ่งเนาะครับเนาะ
เสือกับเพลอก็ที่เป็น แป้งๆอันนั้นเนาะโอบจังหน่อยนึง
ครับ
โอ้แต่ซอเก็ตถึงเติบอยู่ได้นี่พี่น้อง
อ้ายวินบางอย่างสูงหอมเลย
ซอเก็ตถึงกันแล้วพี่น้องเลย บ้านนี้ก็ละแกะก่อนเด้อครับแกะ
อิ่มก็บอกดี
เอิบเกือไว้หนึ่งครับแล้วให้ยายปางเป็นคนเอิบไว้
เอายำเลย ยำเลยยำแล้วเห็นน้ำ
โอ้มันตัวใหญ่เนาะ
ๆอิ่มก็ทำดีๆ
มันแข็งบ่ครับพ่อ
เออกระดูกมันแข็งตัวลูก
กินได้หยังหนูเรื่องบักสมบักเสือ
นี่คือปลาขาวน้อยเด้อ
ตอนเย็นกินอะโวคาโด แม่มีปัญญาซื้อให้เลยหน่วยละสี่สิบสองบาท
โอ้จิกนี่เฮาเลย
เดี๋ยวมันจะจำกูคือได้
โอ้ แข็งปึกๆเลยครับปึกๆเลย
อืม เปลี่ยนลายใหม่
พูดให้กับเราได้หมด สถานการณ์จริงมันต้องเป็นจังซั่น
ตะเก้าเหมือนก็หยำแง่ๆดีแท้กินยา โอ๊ย หาคนเลยขอก็ว่ามันเป็นอหย่างคนหัว
ไปแม่ไปส่ง ไหนกุญแจบ้านเข้ามา
ข้าวหน้าหนูกับดิชูกับแบบ
โอ้ได้ตัดเครื่องที่ยายปางโอ้ยดีบ่นี่เนาะ เครื่องในออกกันได้พี่น้อง
พ่อน้อยคั่วปลานี่พ่อน้อยสิว่าให้เลือดมันออกเดะครับ
อ๋อจะได้รู้เด้
อ๋อ เพราะว่าแบบเอาความคาวปลาไว้บ่ครับ
โอ้อันนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อพอล้างออกอยู่เนาะครับเนาะ
เออล้างออกอยู่ลูกมันอันนั้นท่าน
อ๋ออ๋อนึกว่าแต่สิเอาแบบสูตรแบบ
เฮาจงไว้มีได้เด้มันมันละขมขี้มันลูก
อ๋อ อ๋อ
โอ้อันนี้จงไว้ดอกอันนี้เพลอมันว่าตับในมันบ่ ยามนึ่งสุกแล้วมันแซ่บเท่าเด้นี่
ครับป๊าด
จะเข้าห้องเพลอมัน
พ่อลองจับยกขึ้นมาโชว์หน่อยครับ เบิ่งนะครับแบะออกเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อแบงงามๆกว่านี้ก่อน
ครับ โอ้ยงามอีหลีครับพ่อครับโอ้ยปลาโจกครับผม
สีบางๆจังหน่อยเนาะบัดนี้
ครับ เนื้อปลาคล้ายๆกับพวกปลาไข่ตะเพียนเนาะครับเนาะ
แม่นลูกแต่ว่าหน้ามันมุมลงเด้
เป็น ครับ
มีโหนดพร้อมนะ
อืม
ปลานี่นะ มีโหนด
บังก่อนครับ
มีบางทีไปเลยดอกพี่น้อง มันหาอันนั้นมันยะกลางน้อยมันยะ ทำได้ทอดยาวๆชวดชวดแนมกิน เพราะมันต้องมีกลางอยู่ละ แต่ว่าเสร็จ
ปลาอีกคือเก่าเหรอพี่น้อง
ปลาคือเก่าปลาอย่างเราบอกชื่อคนแน่
ปลาคือเก่า อืม
ก็จะบ่จักเรียกปลาคือเก่า
สิหมักไว้เด้พี่น้องบัดทีนี้สิเค็มๆจักหน่อยพอหน่อยว่า
<laughs>
เอาพอดีละยายเอ้ย
เอาพอดี
เอามันเข้าจีนเข้าไข่แต่เด้พอหน่อยสิเฮ็ดให้กินดอกนะบ่เคยพลาดจักเที่ยเด้ ใส่รสดีพร้อม
มักไว้เนาะครับเนาะ
แม่นหมักแล้วก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้
จัก
คือสิบ่ทันได้นึ่งดอกมื้อนี้
จักมื้อ จักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่โอ้ยเข้าเครื่องดีคักขนาดเลยครับ
แม่น
แม่ใส่กระเทียมอยู่บ่ครับ
บ่เดะลูกยามสินึ่งจั่งใส่
อ๋อบ่ซั้นมันสิส้มบ่ครับ
แม่นมันสิเป็นปลาส้มคันเราใส่กระเทียม
อ๋อใส่แต่เกลือไว้เฮ็ดเป็น
ใส่แต่เกลือผงชูรสไว้
กับรสดีไว้
แม่น
เกลือเติมอีกครับผม
สองหน่วยนี้ขนม
เด็กกันแป้นไว้ปลาเนี่ยเดียวบน ปลาเดียว ปัง
ฮะ
เดี๋ยวกันเขาว่าหนังหนังนะ คัตตาเฮาก็บ้านไปเสื้อกระเทียมมาละเฮาบ่ใหญ่บ้านเฮาจะนึ่ง
อืม เอ้าเราก็ทุบมันก็เข้าคือเก่าหอมคือเก่าล่ะ
เอาเอาไปจัดไป
อ๋อสิตากแดดเอาความหอมบ่ครับแม่ครับ
แม่นลูกให้ให้มันสีก่ำๆแหมลูก
ที่กำกับเนี่ยแน่น
มันก็สิแซ่บเด้บัดทีนี้
เออเนี่ยเนี่ยมันก็สิมีความแน่นความหยังเข้าไปอีก
แม่นอืม
หอมด้วยเนาะ
อ้ายสำริดว่าให้ตากแดดจักหน่อยพี่น้อง
มันยังแน่นเนื้อมันยังแน่นแต่มัดกับน้อยยังบ่เปื่อย
แม่น ให้มันสิอันนั้นเราก็สิโอ้ยเต็มกระด้ง
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแมวขนมตำ
เออ
เต็มกระด้งเอาพอน้อย เอาไปฟื้นโอ้ย
ได้ฟังว่ะ เขาจะว่ากินปลาในสลัดเด้
ว่าเอา
ตากแดดจังหน่อยครับพี่น้องเฮือน
ผมบ่เคยกินปลาเนี่ยว่าผมปึกเด้อเปิดหามันนี่บ่เคยได้
เนื้อมันมันมัน นี่ละ
บ่ครับ
กินปลา
แบบนี้ละ
เนี่ยจำดีฉลาดแล้วเพิ่นว่า <laughs> คัน
ว่า
คันเว้าแบบนี้ <laughs>
ผู้เฒ่า
นี่นะครับเอาเสื้อแดดพี่น้อง
นอนพิงแดดสบายเนาะเพิ่นสบายเนาะ
นี่ครับ
เด็กมองยังนอนปีนอกพิงแดดเฮ้ย
เป็นไง
เนี่ยได้ตังค์นับเงินไปให้ได้แล้วหรอวะ
เออเอาสมมติว่า
ว้าย ดีอยู่ตัวละ มันเสมอว่าล่ะเจ้า
เสมออยู่ครับพ่อครับ นี่ ทรายซื้อมาใหม่ครับผมแนวบังแดดครับ
เนี่ยเมื่อเช้ามันแดดครับสวัสดีมือใหม่ครับพี่น้อง
สองมื้อผ่านมาบ่ครับพ่อครับ
แมนมัก
<laughs> หมักปลาไว้ประมาณสองมื้อ
มักปลาไว้ได้สองมื้อแล้วได้พี่น้องทันได้หนึ่งแล้วพอดีเฮาเนื้อเฮาหนังดีพอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมัดอันนี้จะปาดก่อน
โอ้งามอีหลีครับผม ม่านมูลี่
ใส่เพิ่นซื้อจากบาท
ทราย ทรายซื้อมาไว้ท่าบังแดดครับผมตอนเช้าครับ พันเห็นพันบาทแล้วครับ แต่ต้องว่ามันต้องหลายกว่านี้นะครับ ทรายเลาอาจจะเว้าแบบย้านว่าซื้อแพง <laughs> เดี๋ยวต้องสิลองถามทรายเบิ่งครับ
พันพอเอสพันนึงเอสมีเป็นได้ได้สัน
<laughs> จนกว่าสิสานได้เนาะครับเนาะ
แล้วก็มีกุ้งท้าเอสเบิ่งแล้วมันแม่นเอสง่ายก็ได้
ครับ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีคักขนาดเลยครับ แดดสิแอมแซมแอมแซม เมฆ อุ้ย
ครับพี่น้อง ก่อนละหนึ่งปลา ก็เลยให้พี่น้องมาเบิ่งมาคิดโคโคแล้วมาตาแดด
อ๋อ คั่วแล้วบ่นี่ครับพ่อครับ
แม่นลูก มันจะหอมดีนี่โคแล้วได้เห็น
อืม เอ้าเราเรา เราคั่วแล้วบ่ครับพ่อครับนี่ครับ
โคแล้วได้ลูกเห็นเด้
อ๋อ
โคแบบไฟอ่อนๆแบบเหิมๆแฮมๆไว้เอ็ดเจียวบองครับพี่น้องนี่
อ๋อ ครับ
เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วนี่ มื้อนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมของไว้ปรุงกระช่วงบ่ายๆก็ เราได้เอ็ดแล้วครับพี่น้องนี่
ครับผม
บัดนี้เรามานึ่งปลาก่อนเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสองมื้อของเราครับ
โอ้มันเป็นสองถุงซุปเดี๋ยวตัวนี้ใช้ปังเก็บไว้ แล้วก็ไปตากแดดเครื่องมือได้ครับพี่น้อง
สีสัน อ๋อ
มักแล้วก็ไปตากแดดตากแดดแล้วยังได้มาเฮาตู้แช่ไว้สองมือแล้วครับ
ครับ
เห็นแล้ว
โอ้
งามพี่น้อง
ย
เทลง
ปลาโจกเนื้อปลาจอกนี่แหละครับเนื้อปลาเอือนนี่แหละตอนนี้ก็ลืมซื้อมัน แต่ว่าได้กินรอบนึงแล้วแซ่บแซ่บเด้อปลานี่พี่น้อง พ่อแอ แม่จิตผมมาเฮือแต่น้ำโขงละรอบก่อนเลยรอบนี้ก็คือเก่าครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอ เอาไปเสิร์ฟซึ้งของโอเสิร์ฟเครื่องปรุงก่อนอย่างกระเทียมก่อน ทุบโคซิเคอร์ก่อนเด้อพี่น้อง ไว้นี่เด้แนวทุบของ โอ้ดังแต่ อันยายปางเพิ่นอันปรุงเครื่องไว้แต่อันเพิ่นมักอันเกลือมัก ผงชูรสไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้องมื้อนี้เพียงแต่อัน ละตำกระเทียมกับเอาโฮซิเคอร์เชื่อแล้วก็พอครับพี่น้อง โอ้มันดังพี่น้องขอลงพื้นสักก่อน เสิร์ฟถึงกาบมันนี้ละมันยังหอมดี ย้ายเสิร์ฟเป็นน้ำตัวปลานี่แหละครับพี่น้อง ยังละซึมเข้าหาเดียวดอก เพิ่มมะกรูดครับพี่น้อง พอระบิดจังหน่อยมันได้ความหอมออกมาจังหน่อย ฮะมา ว่ามันเท่านี้แหละแนวเสิร์ฟเพราะว่ายายปางมักไว้เรียบร้อยแล้วครับปลา เอาโจมปลามาเสิร์ฟไม่ใหญ่ เออ
นั่นน่ะเราเอาน้ำชิเลอร์มา
คือสลัดว่ะ
เอาสลัดกับมันคนนี่แหละพ่อน้อย
เออแนวนี้นี่
วันนั้นเว้าแตะข่อยปึกเจ้า
แล้วเนื้อตองแตะได้ใหญ่ห้ามได้น้ำค้างอยู่นี่พอได้จำน้ำมันหอมๆเออ
เออ แม่นนี่ ยามนั้นเราก็เอาผักใส่น้ำขอบๆเรามันสินั่น
ได้ตัว
ปิดเขาจั่งซี้แหน่เด้อฝาซึ่ง
อะ ได้ได้ได้
เอาเมียนเอาเด้อ
โอ้โหเบิ่งมอฟดทาแล้วได้พี่น้องเลย
ปลาครับ
สิ่งเขาอยู่ทางใด
ปลาเส้นอยู่หันครับพ่อครับที่ต้นมะกรูดครับพ่อเออ งางามะกรูดครับ มื้อนี้สามหม้อเรียงกันเลยเด้ครับ <laughs> เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับผม
นี่มีแต่ฝีมือเด้อ <laughs> มีแต่แนวกินทั้งนั้นครับพี่น้อง ม้วนหางไปก่อนเนาะ
โอ้ยอลังการเตาอีหลีครับ
ว้าว
อู้ฮ้อนๆบ่ครับพ่อ
อืมไข่อยู่สาวเสื้อหูทัน
<laughs> ไฟมันแห้งครับผม
ข้างนี้คือมีลมอยู่ นี่เรียบร้อยเอาโอเคมาวันนี้พี่น้องมาเบิ่งว่าหมอไปเลยทางนี้ พอดีอัน สมวนป้าแม็กน้องแสงเพิ่นมา เปาะกระเทียมเปาะอันฟานข้าฟานตะไคร้ไปเอ็ดเจียวบองก็เลยพาเดียวคิดว่า เอ็ดข้าวต้มโคนกินน้ำมีดีบอกว่าสัน
บ่ครับข้าวต้มเขาเจ้าต้มใส่น้ำจั่งซี้เลยบ่ครับ
แม่นลูก
ต้องเข้าใจว่าแต่นึ่งเอาเดะครับ
มันเป็นข้าวสารแบบว่ามีได้มามีได้เผลอได้ลูก
อ๋อ
เพิ่นเอ็ดข้าวต้มโคนนี่เพิ่นละห่อข้าวสารเลย
อ๋อ
ห่อเสื้อกับกล้วย มาโทษดินหรือเพิ่นเลยก็ได้แล้วแต่เฮาคิดจะซื้อ
ก็ก็คือข้าวต้มก็ก็คือต้มน้ำแบบตรงๆเลยครับผม
แม่นนี่แหละข้าวต้มของแท้นะ
โอ้
<laughs> ข้าวต้มของแท้เลยลูกข้าวต้มโคนข้าวต้มมัด
ต้องเข้าใจนึกว่าถ้าแบบเออมาใส่ซึ้งมาใส่หยังแบบ
อ่ะปิดไว้ซะก่อน ใช้เวลาถึงได้
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณสองชั่วโมง
อันนี้แม่นหยังนี่ครับพ่อครับ
อันนี้พอไปเซอร์เบ็ดหานั้นหานี้ก็ได้ปะตองมาเอ็ดโคไว้ โหปลาตองหนังปลาตองพวกโค้งปลาตองละก็เลยเอามาต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับแซ่บแล้วแต่ว่า หาไม่ได้อันถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งตอนต้มเพราะตอนนั้นกับลูกมีทันได้ว่างอยู่ ก็ละกินพร้อมเดี๋ยวมื้อเย็นนี้ละกับอันนึ่งปลานะครับ
โอ้
ถ้ามาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับอาหารเที่ยงมื้อนี้ก็มี ต้มโหปลาตองครับโคงปลาตองกับนึ่งปลาปลาโจกปลาจอกนี่แหละครับ มีโจกกระจอกนี่แหละ
<laughs> เอาเอาเอาโจกดีกว่านะครับเนาะ
เออเดี๋ยวจังถามมันพ่อแอใหม่เนาะปลาลืมไว้เขาต้องจดเสื้อสมุดไว้ได้รู้เลย
ครับ
แต่แซ่บขนาดตัวใหญ่ อะ
นี่ครับมันนี่ครับ ทีม
สวัสดีค่ะ
รู้จ้ะ
ทีมงานเห็ดแจ่วบองครับผม
กำลัง เครื่องสมุนไพรเด้อพี่น้อง
<laughs> เห็ดแจ่วบองโอ้สมุนไพรมีมีข่า ข่าแก่ข่าขาวธรรมดาทั่วๆไปครับ แล้วก็ใส่ผสมกับข่าเหลืองครับผม แล้วก็มีตะไคร้ปลูกเองครับนี่ครับใบมะกรูดก็อยู่ต้นข้างบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผม <laughs> นี่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบครับส่วนมื้ออื่นก็จั่งสิ ลงมือ ปรุงครับผม ลูกสาว อีพ่อว่ากินข้าวเที่ยงแล้วอีหล่าต้องหลับปุ๋ยแท้เลย ตอนเช้านอนนิดนึงครับผม
พริกค่ะพริก
เห็นบักพริกแล้ว
ทุนมาพริกไหมคะ
จ๊ะเอ๋ ละ
<laughs>
กินข้าวแล้วบ่ลูก
ค่ะ
สาวมะลิ ตึงชึงตึงชึงมึงครับผม ขาเป็นขาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินข้าวค่ะ
เตะ
จ้าก่อน
สวัสดีจ้า
ทุจ้า สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ เถอะ เถอะ
ไม่ใช่ครับ สรุปแล้วบ่นอนตั้งแต่ตอนพุ่นแม่นบ่ครับ
นอนหลับหลับตื่นตื่นค่ะ
เพิ่นอยากเล่นครับผม เอาป้าป้ามาลูก
ลิ้นหลายกว่าไปละ
ยามกลางคืนนอนหลาย
อุ๊ย
ลิ้นหลายก็โอเคก็บอกมัน
น้องมะลิกินข้าวกับอะไรครับ
วันนี้กิน
อยากได้สีแดงๆของเฮาแล้วมั้ง
ข้าวต้มหมูสับกุ้งตับไข่ <laughs> ใส่ผักตำลึงค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะ
มะลิครับผมแซ่บบ่ อ
ใช่ปะจ้ะ
ี
ใช่ปะจ้า อ้าง มื้อใดก็เบิ่งแต่มารีกินข้าว
ตุลุอยู่ครับ กินข้าวเช้าเที่ยงเย็นครับผม นี่ครับฝีมือเชฟกฐินน้อย คุณแม่น้องมะลิ โอ้พ่อน้อย
เดี๋ยวกัน
เตรียมผักมีสี่ใบครับผม
เตรียม เตรียมผักเราไปซื้อแล้วได้พี่น้องบัน
อ๋อ เรานึ่งไปจักหน่อยก่อนเราจั่งใส่ผักเนาะครับ
แม่นลูกเพื่อปลามันไปทางจะซุกซะก่อน
ครับ
ก็มี หลายหลายอย่างอยู่ได้พี่น้องโถ ดอกขันจองผักกาดนี่แล้วก็ อัน มะเขือครับพี่น้อง นี่เสเดียวนี่เด้
ผักอีตู่
นี่ไผ่ตูอีกล้างจังหน่อยก่อน เติมแล้ว นึงมาคิดเสือนำกันได้พี่น้องมาคิดหยอกเอาไว้กับเขาแนวอื่นนำ หลายหลายอย่างตื่มเดียวไป
โอ
โอ้กำลังจะสุกแล้ว
้ย
หาตำแหน่งระหว่าง พักวางมะเขือก่อนเด้อแถวนี้ละ ปลาตัวเดียวเต็มสึ่งเลยพี่น้อย
ปลาตัวนี้นี่
มีแม่นเต็มขึ้นมาเถิงได้เต็มความกว้าง
ประมาณ ครับ ประมาณสามโลสี่โลได้บ่ครับพ่อครับ
มีถึงลูกประมาณ
สองโลห้าบ่ครับ
โลกว่านี่ละโลปลาตัวนี้
โลกว่า
เออเฮาเพเอาแล้วมันใหญ่ก็ได้อย่าเฮาสองแล้วไป เกือบสองอยู่ดอก
โอ้ หอมห่วยๆเลยเด้อครับพี่น้องครับผม
ย้ายไว้หมดนี่แหละพี่น้องมาคิด
อืม ผักเราก็สิบ่ได้ปกหมด หมด
มาคิดเสื้อนี่ก็ได้ตัวเนาะ
มันจั่งสิหมดบ่ครับนี่ครับ
จังหวะเนี่ย เอาโทรลงไปก่อน
แต่ว่าคันปกใส่ปลาเลยผักมันก็สิ
ไอ้เธอเนื้อปลาจืดอยู่เด้
ครับ
พอ พักดีแท้มันอยู่ข้างๆ
ถ้าผักอีตู่จั่งโปะหน้าเนาะครับเนาะ มันจั่งสิได้ความหอม
แมน โอ้
นี่
ประกาศเสื้อทางหางนี่ละ
ผัก ผักกาดกวางตุ้งครับ
เรียบ วางตุ้งบ่โอ้เห็นปลาบ่คนนั้นยังเปิดหาวเนาะ
<laughs> นี่แหละครับพ่อครับ โอ้ย
งามอยู่
อลังการงานสร้างครับผม
ว่าจะกินเปิดพักออกหนึ่งละเห็นปลาแล้วพี่น้อง
ครับ นี่แหละครับ เมนูสุขภาพ
อ่ะเรียบร้อย
<laughs> ตาน้อยเฝ้ามะลิกินข้าวครับ <laughs>
สุกแล้วได้ครับพี่น้องบานี้
โอ้ย
เห็นแต่พักคอยๆตอนนี้กับหางปลา
<laughs>
ยกลงนะครับพี่น้องบา
ยังว่าบ่ทันได้ครับผม เพราะว่ายังบ่ทันได้เห็นตัวปลาครับผม
ปลาปลาจะสุกก่อนพักแล้วล่ะครับเลยเอาพักมาลง พักสุกอย่างงามบัด
อืม หอมห่วยๆครับ
โอ้น้ำเกือบแห้งพี่น้องเลย โอ้เราได้คอยขีบเอาพักออกคนเด้อพี่น้องเลย
โอ้ย เฮ็ดเป็นสองผ้าครับผม
เพราะว่าหลายคนครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องเพิ่นมาเอ็ดแจ่วบองซอย
อืม
ปลามันดีขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแต่ว่าหอมห่วยห่วยอยู่
แม่นครับ
จางเค็มมีท่านได้ซิมเลยเด้อพี่น้อง
แต่คิดว่าสิพอดีครับเพราะว่าแม่ปางเป็นผู้ปรุงครับผม
มาสวานมาสักกัน ขีบเอาพักตัวนี้
อ
อืมืหางรุดละ
ม
โอ้มันฮ้อนตัวละ
ฮ้อนบ่ครับพ่อ
แม่นดอก อ้าวข้ามาคือ
นี่ครับ <laughs> แบ่งเครื่องโตครับผมโอ้ย เบิ่งครับ
มือขี้ซ้ายมันประสานมีจะคล้องพะเลย
อ๋อ ครับพ่อครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วครับผม
มาได้แล้วพี่น้องมาได้แล้วบัด้
เอ ย คักขนาดครับ
ได้การเลยบัดนี้
เอ้ย ถนัดบ่ครับพ่อครับ
หาดแล้วตัวนี้
แต่ก็จะผมห้อง
มันชุกคักเนาะ คัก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 
โอ้น้ำนัวมันบ่ครับพ่อ
อืมเสียบเด้อพี่น้องน้ำ
เฮ้
น้ำนึ่งป่าครับ
และยิ่งให้นี่ตกใส่ใบตองหอมๆนี่โอ้ย
นี่น้ำแสบน้ำนัว ไว้ตั้งเจียวนำเนาะ
ครับพ่อครับ
นี่เอ้าเรียบร้อยบาน ก่อนละกินครับพี่น้องเดี๋ยวเจียวบองมาจำกันเด้อ อันนี้ตีกลับมาเด้อครับมีได้คนรับครับคันตีกลับมาพอน้อยมีขายต่อได้ก็คือเอามาไว้กินครับ
ครับ กินได้อยู่เด้ครับพี่น้อง
มันละเปลี่ยนก็เลยแซ่บคือเก่าเพียงแต่ว่าผู้เพิ่น
อันนี้นี่ตั้งแต่ สองสัปดาห์ที่ที่แล้วครับผม
ผู้เพิ่นสั่งมีมารับกะ เพิ่นกะตีกลับคืนมาซะนี่แหละครับพี่น้องแล้วก็เอามากินคือเก่าแล้วครับ
ครับผม สินค้าของกินก็ ตีกลับมาก็ขายต่อบ่ได้ครับผมอันนี้คือ
บางอย่าง เย็นจำห้องท้องทาบางอย่างส่งหิวเขา
ครับ อืมนี่ครับผม ปลาแดกเรากับปลาแดกเราก็หมักเองเด้เด้ครับเดี๋ยวสิเปิดตัวอยู่ครับผมตอนปีใหม่ก่อนครับ เปิดตัวโรงปลาแดกอยู่อีสานบ้านดงน้อยครับผม
เอากระบอกพ่อจำ
<laughs> เนี่ยแจ่วบองครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งครับ แจ่วบองปลาสร้อยครับผมหอมหอมครับ
นี่ก็เสือถุงไว้ เดี๋ยวช้อนขูดลงไป ติดปะถุง
อันนี้ถุงเครื่องโลราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง เบิ่งครับ
พอดีร้านเพอกำลังซอยเบอร์มะกรูดมาโหยจักหน่อยครับ ปรุงแต่งได้ความหอมความแซ่บขึ้นมาอีกครับพี่น้อง คันได้มาเกาะซุกก็มาเกาะซุกเด้อครับบีบหอดจักหน่อยเนี่ยโอ้ยโทษทีพี่น้องทางแซ่บนี่
<laughs>
ทางนี้
ครับ
เออสอง
สองผ้าครับผม
สองพาเลง
<laughs>
ตามโต๊ะนี่ละ มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวกับนึ่งปลาตัวบักใหญ่มันปลาขาวใหญ่ แซ่บๆกับเจียวบอง เดี๋ยวก่อนเด้อก่อนละกินครับพี่น้อง
เฮ็ดหยังครับพ่อ
นี่มีแม่นมะเขือเด้อันนี้มะกอกครับ
โอ้มันเข้ากันอยู่บ่ครับพ่อกับแจ่วบองครับ
ห่วย เอาได้ลูกรอบนั้นพ่อเสือกับเจียวแมงดาก็แซ่บแซ่บมื้อนี้เอามาเสือเจียวบอง
อืม แม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกนี่
อืม
ยันแต่ติดใจหรอกระวังมันถึงเปื้อถึง
<laughs> ครับ
นี่เฮาเดียวหลด มันแล้วไม่ได้เอาถ้วยนี่มาไว้นี่พี่มันยังละเห็นปลาเนาะ
ครับพ่อครับ
โอ
อ้าวที่มัน้เพิ่นอยากสดเนาะ
ยพี่น้องเลย
หนังทองครับผมหนังทองเอ้ย
ขอหนังท้องนี่ละ
แก้วเฮาถงนั่นบ่นะ
จำเสือมะกอก
แก้วถงนั่นเฮาบ่
อ่ะ แซ่บๆอย่างเดียวเด้อพี่น้องเลย แซ่บดีพี่น้องคันได้มะกอกสุกอย่าลืมเด้อบีบใส่กับแจ่วบอง
บีบใส่เลย
อย่างคักเลย
โอ้บัก แซ่บบ่เฒ่าปลา
มาตอนนั้น
ตำพอดีบ่
แซ่บคักดีใจมัน
ซีม
บ่ ผู้ใดนอมัก
<laughs> มักแล้ว
แต่ว่ากลางมันก็สิ บ่ได้อันนั้นดอกเนาะ
ครับ
ลักมักปลาแซ่บปานนี้บ่ใหญ่ปลา
บ่เห็นหลาย
<laughs> แซ่บบ่ครับเนี่ยครับ
แซ่บคือมันปลามันคักเนาะ
น่าว่าตัว
ครับ
เป็นหน่อยคือกินหนังท้อง
มันเปื่อย มันเปื่อยดีอยู่เลยจำหมดเลยแล้ว
ท้องที่แซ่บมันบ่
แม่นแจงหนังท้องเองแซ่บ
มาแค่นี้ค่ะ
พี่น้อง แซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
แจ่วก็เป็นตาแซ่บแจ่ว
ผักขันจอง
มีมะเกาะ
โอ้เปื่อยหด
มีมะเกาะลอยพร้อม
เอออันเดี๋ยวไอ้ไอ้หน่อยเพิ่นว่าให้เอาใส่บักกอกมันยังแซ่บเพิ่นว่า
อืม
น้ำซุปบ่
งาน
เอาช้อนไหม
แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคน
มีน้ำซุปน้องเจลิด้วย
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับหนึ่งปานคัก
โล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 
คือมักได้พอดีแต่ใหญ่ปลาไหม
กินหัน
อืม
เอาให้เพิ่นมักบ้างแน่หั่น
สวัสดีครับพี่น้อง
จ้า
พี่น้องหาปลาเข้านะ ลืมต้มหัวปลาเนาะ
สมุนไพรก็เต็มเลย
เลยเฮาหลานเพ้อเอาไปค้างไฟมันฮ้อนซะก่อน
เขากับเจียวเจียวจำเจียว
อืม
แบบ เนี่ยครับ
แล้วพอสดน้ำมันร้อนอ่ะ กินไปก่อน ปลาตัวใหญ่เนาะ
เนี่ยก็กระทั่งมาดอก
เบิ่งดีๆเด้อ
เพื่อนตาก่อนนะ
โอ้เฮาอัน
ยิ้ม
เสิร์ฟแว่นเลยป้าแม็ก
แต่เรื่องตนเจ้าของ
ยังเลยเห็นกลางมันเด้
ก็ต้องอยากหัวเถอะเนาะนี่
ยัง
ใช้แว่นหากลาง
เจอเว้นก่อนนะ เว้นหากลางก่อน เด้อพี่น้องเอ้ย กินหนูนะต้มผักอะไรแซ่บ ต้มผักจำแจ่ว
แจ่วบองเฮาตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ที่แล้วเด้ครับ อันนี้เพิ่นตีกลับมาครับ
มีแม่นอันที่ที่ผ่านมามันบ่หรืออันที่ผ่านมาน่ะบ่
รอบก้อนไปอีกแสง
ก็เริ่มต้นเฮาเฮ็ดที่แรก
อืม แม่นรอบที่เฮาเฮ็ดบางอย่างนี้
แม่น
มันวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่รู้เห็นเดียวอยู่ละกล่อง
ยิ้มหกครับพ่อครับ
ยี่สิบหกอ่ะ
ครับ
แซ่บแซ่บ เห็นว่าเห็นเห็นแซ่บ เมื่อเมื่อเมื่อนั้นเฮาเอสเฮาก็ยังว่า มัน มันก็ยัง ยังออกเข้มๆยังอันนี้อันนี้มันพอดียังไว้ถึงเพียงพอดี
ครับ
แม่น ตอนที่แรกมันเถียนคันเฮาเทียมตอนเฮ็ดแล้วมันออกขมๆนะคันเอาข้างขึ้นไปเดี๋ยวมันเต้าขม
ตอนนั้นมันมีท่านได้เสียโต
อืม
มันในลงโตของมัน
จากไปชิม
คือ มักเราไปตาแดดจะเครื่องมือเลยพี่น้องอย่างหนึงแซ่บ
บวงสอนครับ
ๆด้วยความหอม
ร้อนกับนี้
หอมปากหลายเฮา เฮาเราได้เป่า
อืมตักเสือถ้วยมาเลยนิดสองถ้วยใหญ่
ไงทางไม้ได้เนี่ยอ่อนหลาย อ่อนหลายกิน
อยากกินห่อนๆ
ๆเพราะละมาโหนเหมือนกันนะ โหปลาขาวใหญ่คือยังเป็นตะมัน <coughs> พี่น้องมั่งหูปลาขาวกันมัน
ปลาโจ เออหนังเถือกแน่
ปลาปลาขาวใหญ่ตระกูลปลาขาวด้วย เออถือว่า ปลาขาวใหญ่ก็แล้วกัน
ขาวขาว
อยู่ในตระกูลปลาขาว
เฮ็ดไปกินยังไงจ้ะ
แซ่บเนาะครับเนาะ
ครับ
คนมักแล้ว ไงกับคนมักมีแซ่บก็มีแซ่บเลยมีคนมักมัก
มาขางขึ้นเลยนะจ๊ะ
เข้าหมดนี่คือหมุนกันเนาะ
โอ้
มันไม่ได้ยัง
กันนะเห็นแต่เด็กน้อย หยาดเดียวมองหน่อยตามันรอมกันนะ
ว่าท่านได้เอามาให้อยู่อัน
อืม
ข้าวที่จังหวัด
โอ้ ถึงมันถึงหอม
เคยนึ่งกินยักษ์เลยแจ่ว
ที่หยวกนะ
เออแซ่บดีอยู่
หนังใต้กันเนาะบ้านอะไร
มาคือตักเอาแต่โหมันหลานเพ้อ
นั่งหนังแม่นิด
เอามาหมดพันน่ะ
เอา
อย่าไปยอมเลย เอาโซ่ถ้วยมาเลย
นี่ เรากระเจียวมากินกับปนกบมาเช้า งาไปลองกินเบิ่งว่างากินแล้วกระเจียวดิบครับ
ต้มโหปลาตองพี่น้องนี่นะ
ก็ว่าแซ่บเพราะว่ามันขึ้นมันมันแห้งโพดแต่ว่า ถ้าเกาโมหอยบางกินน้ำเกลือแล้ว นี่หนังใต้มากินกินเบิ่งอีแม่ไปนะ ก็บอกง้อเงี้ยวดิบแซ่บพอพอกินเลย
กินมาเงี้ยวดิบ
บอกง้อเงี้ยวดิบน่ะแซ่บ กินได้ป่ะแม่
สดน้ำร้องคอกันบัดนี้
แซ่บก็ข้าวต้มมันมัน
แม่นเนาะเอาเงี้ยวน่ะ
เรากระเจียวกันได้กินแล้ว
หัวด้วย
เอา
อืม
เป็นไหน
โอ้ยเอาทาเถอะวะ หอมเบอร์มะขามอ่อน
อุ่น
พอดีสดง่าย
ยังบ่ได้ยังบ่ได้เป่า
โอ้ย
ไหวก็จะเขาไปนั่งไก่ใช่ไหม
แซม สุดยอดเลย
อืม
บ่ต้องเป่าโดนเนาะ
อืม มันเป็นช่วงนั้นแหละเนี่ยเด้อ
อืม ว่าต้องได้เป่าโดนขึ้นนิดนึง
อืมเฮาท่าเนาะหนึ่งปาน
ปลากับตำแจ่ว
<coughs> ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ มื้อนี้หนึ่งปลาโจกปลาจอกนี่แหละครับจักโจกจักจอกหรอกครับมันแซ่บบักคักเลยเด้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องทุกคน
มาเด้อไอ้สำเร็จ